เฉพาะอย่างยิ่งราคะตัณหาเป็นสำคัญมากโลกนี้ติดกันมากติดราคะตัณหาไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลหญิงชายติดอันนี้ก็เพราะอันนี้แหละมันหลอก ผิวหนังบางๆนี่ท่านจึงสอนเพียงแค่นี้ให้ขุดค้นเข้าไปดูหลักความจริงของมันเมื่อเห็นตามหลักความจริงแล้วจะไปยึดไปถือไปรักไปชอบมันที่ไหน หนังก็สักแต่ว่าหนัง เขาเรียกว่าหนังกำพร้าบางๆแล้วเข้าไปนั้นเยิ้มด้วยบุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปทั้งเขาทั้งเราต้องชะต้องล้างซักฟอกตลอดเวลามนุษย์นี่ตัวสกปรก ไปอยู่ที่ไหนต้องได้ชะได้ล้างทำความสะอาด เช็ดถูกันตลอดเวลาแม้ที่สุดเครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันต้องซักต้องฟอกต้องชะต้องล้างเพราะร่างกายเป็นของสกปรก ไม่ใช่เป็นของสะอาดจึงต้องชะต้องล้างเอาอะไร มาเกี่ยวข้องก็ตามกับร่างกายนี้จะเป็นของสกปรกไปตามกันเข้าไปอยู่ในบ้านก็ต้องได้เช็ดได้ถูสกลกายเป็นเสื่อเป็นหมอนต้องได้เช็ดได้ถูได้ล้างได้ซักได้ฟอกตลอดเวลาเพราะร่างกายเป็นตัวสกปรก นี่แหละให้เอาตัวนี้เป็นสำคัญขอให้พิจารณาอันนี้ให้มากนักปฏิบัติถ้าอยากให้จิตใจเบาหวิวว่าหวิวพิจารณาร่างกายนี่สำคัญมากนะเอาให้แหลกให้เหลวเอาให้ทันการทันสมัย ให้รวดเร็วอสุภะอสุภังนี่เวลาพิจารณาทีแรกก็อืดอาดเหนื่อยหน่าย พอเห็นผลเข้าไปแล้วที่นี่ก็คล่องตัวพิจารณาอสุภะอสุภังนี่คล่องตัวไปหมดมองไปไหนมีแต่อสุภะอสุภังเต็มเนื้อเต็มตัวทั้งเขาทั้งเราจะไปกำหนัดยินดีกันที่ไหน นี่แหละพิจารณาอย่างนี้นะกรรมฐาน เราบวชมาเพื่อจะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์ต้องเอาตัวที่เป็นเชื้อแห่งทุกข์ทั้งหลายนี่มาพิจารณาให้ดีตัวนี้เป็นสาเหตุอันสำคัญมากคือร่างกายให้พิจารณาให้หนักแน่นในร่างกายอันนี้คลี่คลายออกให้ดูแล้วตั้งขึ้นแล้วเอา เราสมมุติว่าเอาไฟเผาก็ได้หรือตายแล้วให้เน่าพองก็ได้ตามแต่อุบายของผู้พิจารณาจะมีความแยบคายต่อการพิจารณาของตน อันนี้สอนไว้เพียงกลางๆให้แยกแยกไปพิจารณาเองอย่างไรก็ตามให้หนักในอันนี้ให้มากนะ นักปฏิบัติถ้าอยากอยู่เย็นเป็นสุขไม่ถูกราคะตัณหากวนใจ ต้องพิจารณาอันนี้ให้มากทีเดียวมากไปเท่าไรสิ่งเหล่าทั้งหลายเหล่านั้นจะจะจางไปจางไปแล้วสุดท้ายก็อสุภะอสุภังปิด กั้นไว้หมด มองดูรูปใดหญิงใดชายใดก็มีแต่อสุภะอสุภัง ขวางไว้หมดขวางหมดก็เห็นแต่อสุภะอสุภังแล้วจะไปติดอะไร นี่ นี่แหละการพิจารณาร่างกายขอให้ยึดอันนี้เป็นหลักนะนักปฏิบัติปล่อยนี้ไม่ได้นะ ต้องเอาอันนี้ให้เป็นหลักทีเดียว อืม